นี้ดีใจมากๆเลยอ่ะที่แบบจะได้เดินทางแล้วอ่ะ ถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงจะเดินทางเมื่อไหร่คะ
จริง
อีกสองสามวันแล้ว
ๆมะรืนนี้แล้ว
ลืนนี้แล้วใช่ไหม
มะรืนนี้แล้วซึ่งเขาก็เพิ่งบอกเราเมื่อเมื่อวานนี้
ที่วันนั้นครูพูดว่าไม่ต้องกังวลเลยคุณบาร์บี้ทำได้คุณบาร์บี้วันหนึ่งต้องเป็นแอร์ private jet ได้แน่นอน ครูพูดจากใจจริงใช่ไหมคะ
เนี่ยสิ่งสิ่งที่สำคัญที่บาร์บี้บอกคือแบบเหมือนครูยิ้มมาเชื่อในตัวนักเรียนทุกคนเสมอ
อือหือ
ไม่ว่าแบบใครจะไม่มั่นใจอะไรยังไงแบบครูยิ้มจะมองเห็นแล้วก็แบบดึงอันนั้นน่ะมาให้กำลังใจเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นยังไงบ้างคุณบาร์บี้ สบายดีไหมคะ
เหมือนได้กลับมาเรียนอีกครั้งแต่วันนี้ไม่ใช่คอร์สเรียนแล้ว
นะใช่ไหมเออเราเรียนจบกันไปแล้วเนาะแต่วันนี้เรากลับมา
กันไปแล้วค่ะ
เราเรากลับมา make up อีกทีเพราะว่าอย่างที่ครูเคยบอกใช่ไหมคะว่าเออถึงเรียนจบไปแล้วครูไม่เคยทิ้งใช่ไหมทุกครั้งที่มีการ
ไม่ทิ้ง
ใช่ไหมทุกครั้งที่มีการเรียกสัมภาษณ์สัมภาษณ์ทุกๆครั้งอะค่ะเนาะก็คือเราจะมาซูมกันอย่างนี้ทุกครั้งเพราะแต่แต่ละบริษัทมันจะไม่เหมือนกันเราจะต้องมาเตรียมตัวกันแต่ละบริษัทไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะทีนี้ดีใจมากๆเลยอะที่แบบจะได้เดินทางแล้วอะ ถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงจะเดินทางเมื่อไหร่คะ
จริง
อีกสองสามวันแล้ว
ๆมะรืนนี้แล้ว
ลืนนี้แล้วใช่ไหม
มะรืนนี้แล้วซึ่งเขาก็เพิ่งบอกเราเมื่อเมื่อวานนี้
คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอะไรที่ last minute มากๆ private jet นี่ต้อง get used to อย่างที่ครูพูดเสมอถูกไหมคะเนาะทีนี้อ่าดีใจด้วยมากๆเลยต้องเท้าความไปก่อนว่าจริงๆแล้วครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณบาร์บี้ได้ถูกไหมคุณบาร์บี้อ่ะได้ได้เอ่อควรจะต้องได้ไปต้องต้องอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ ใช่ค่ะ
แต่ด้วยพอดี schedule ของของของ owner เปลี่ยน
ของเจ้าของเครื่องใช่ค่ะ
นะคะ owner ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลย <laughs> ถูกไหมแล้วตอน
อืมก็ได้กำลังใจจากครูยิ้มนี่แหละ แบบ เนาะเหมือนกับว่าเราบาร์บี้เองอ่ะไม่เคยไม่เคยสมัครงานอะไรไม่ได้มีประสบการณ์มาเยอะครูยิ้มก็จะแบบเหมือนคอยให้กำลังใจ
เราชอบ
positive ตลอดเพราะเหมือน ครูยิ้มเข้าใจอะว่าพอคนมันไม่ได้สมัครงานไม่มีประสบการณ์เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะอันนี้รอรอนานไปไหมคะไม่ได้รับการติดต่อหรือว่าติดต่อมา แค่นี้แล้วหายไปหรือทำใจยังไงอะไรเงี้ยแต่เบี้ยคือขอบคุณครูยิ้มมาก
อือ
เพราะแบบมันมีแต่กำลังใจมันมีแต่แบบ positive อะ
อ๋อ
ทำให้แบบพอวันเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วแบบ เฮ้ยเออ พร้อมพร้อมแล้วถึงแม้ว่ามันจะแบบกระทันหันมาก
เพราะว่าครูจำได้ว่าคุณบาร์บี้อ่ะเป็นคนที่ชอบมาโทรมาบ่นกับครูทุกครั้งบ่นประจำเลยจำได้ไหมสมัยก่อนอ่ะเพราะเราว่าแบบครูยิ้มส่งส่งส่งเอ่อ
จริง
ซี วี ไปเนี่ยหลายบริษัทมากเงียบไม่มีใครตอบกลับมาเลยจำได้ไหมทำไมอย่างนั้น่นะบาร์บี้ทำอะไรผิดแล้วครูก็บอกว่าไหนเอา
ใช
ซี วี มาดูซิ ซี วี เราเลิศแล้วนู่นนี่นั่นคือทุกอย่างมันต้อง right timing ด้วยถูกไหมคะอย่างที่บอก เอ่อเราเตรียมตัวทุกอย่างมาดีใช่ไหมคะแล้วครูก็บอกว่าเออมันต้องมีมันต้องมีที่เป็นวันของเราใช่ไหมพูดมาเสมอตอนแรกอ่ะตอนแรกคุณบาร์บี้จะบ่นกับครูมากเลยแบบโอ๊ยแต่แต่ข้อดีของคุณบาร์บี้คืออะไรรู้ไหมบาร์บี้ไม่เคยท้อไม่เคย give up คุณบาร์บี้พูดกับครูเลยว่าหนูหนูไม่หนูไม่ give up ค่ะหนูแค่บ่นไปอย่างนั้นใช่ไหมจำได้หรือเปล่า
เพราะเหมือนว่าเราไม่เข้าใจ process ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วหลังๆมาจำได้ไหมพอหลังๆมา หลายบริษัทเริ่มติดต่อเรามา ใช่ไหม
ค่ะ
นะถูก
ใช่ค่ะ
ทีนี้อ่ะเอ่อล่าสุดเนี่ยคุณบาร์บี้ ได้สัมภาษณ์เอ่อทางออนไลน์เพราะด้วยสถานการณ์สถานการณ์โควิดเนาะก็เราก็ต้องผ่านคุณบาร์บี้ได้สัมภาษณ์กับ
ค่ะ
owner ไปถึงรอบ final แล้วนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นยังไงบ้างตอนสัมภาษณ์ก่อนอื่นขอให้แนะนำตัวเองก่อนดีกว่าดีไหม ว่าคุณบาร์บี้เป็นใคร
อ่าได้ค่ะเพราะว่าผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วเราเล่น
โอเค
ใช่ค่ะก็บาร์บี้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นลูกเรือมา ประมาณเจ็ดปีค่ะแล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิด เราก็เป็นหนึ่งในที่ถูกบริษัทร้องขอให้ให้ออกจากงานเพื่อเป็นการช่วยบริษัทเนาะเชื่อว่าทุกๆคนลูกเรือหลายๆคนนะก็ประสบปัญหาเดียวกัน แล้วก็บาร์บี้ก็คิดว่ามันก็เป็น right time จริงๆอยู่ดีๆก็ เห็นโพสต์ของ Private Jet Angel ขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งช่วงหลังก่อนที่เราจะออกจาก จากสายการบินเก่าอ่ะมันก็เหมือนมันก็เข้ามาในหัวอยู่แล้วเรื่องเรื่อง
ค่ะ
private jet หรือเรื่องอะไรแต่ด้วยความที่ เออเรายังอยู่ใน safe zone หรือเราไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้ลงมือทำ
อืม คุณ ไม่เคยแล้วคุณบาร์บี้ไม่เคยบินเอ่อด้านตะวันออกกลางมาด้วยเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยค่ะเพราะว่าบริษัทมาก็คือเฉพาะในเอเชีย
อ่ะไม่เคยค่ะ อยู่อยู่ โอเคโอเคเนาะ
บินในเอเชียใช่
โอเคก็เลย
แล้วก็เจอ
นะคะเจอเพจครูขึ้นมา
เจอ Private Jet Angel เจอเพจครูขึ้นมาแล้วก็แบบ
เด้งขึ้นมา โอเค
ไม่ลังเลเลย
ค่ะ
พิมพ์ถามเลยแล้วก็ได้ ทดลองคุยกับครูยิมนะคะตอนนั้นครูยิมก็จะอ่ะเดี๋ยวคุยกันหนึ่งชั่วโมงก่อนให้ดูว่าเราชอบจริงๆไหมอะไรเงี้ย
หนึ่งชั่วโมง อือ
ก็คุยกับครูยิมปุ๊บก็รู้สึกเลยว่าแบบ ลงจ้ะ
รู้สึกรู้รู้สึกรู้สึกยังไงบ้างอ่ะรู้สึกยังไงบ้าง
คอร์ส คืออย่างแรกว่าต้องบอกว่าพอคุยกับครูยิมแล้วแบบสบายใจเลยอะ
อือฮึ โอเค
และเชื่อว่าทุกคนก็คงรู้สึกแบบนั้น
ค่ะขอบคุณ
และเชื่อว่านั่นแหละมันคือทำให้แบบว่าครูยิ้มถึงอยู่ในวงการนี้มาได้แบบนานมากเพราะบาเชื่อว่า
อืม
owner ทุกคนผู้โดยสารผู้พอเจอครูยิ้มก็แบบเหมือนรู้สึกสบายใจละ
อ๋อ
รู้สึกแบบ วางใจแล้ว
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยคือคุยแล้วมันมันเป็นแบบ energy ที่ดีมากค่ะครูยิ้ม
แล้วครูถามหน่อยว่าเราเริ่มเรียนกันตั้งแต่เดือนไหนนะเราเริ่มเรียนกันมานานหรือยังเราเรียนจบกันตั้งแต่เมื่อไหร่ หลายเดือนแล้วเนาะเราเรียนเราเรียนจบกันหลายเดือนแล้ว
อูจริง หลายเดือนมากค่ะหลายเดือนมากแต่ติดที่บาร์บี้เองเนี่ยแหละว่า
อืม
คือ ถึงจะออกจาก airline แต่บาร์บี้ก็คือมีงานอื่นทำงานอื่น
อือหือ
ตลอด
อ๋อ
คือเราก็ไม่หยุดเนาะเราก็แบบหาทางของเราแต่ก็พอแบบได้ลงเรียน full course กับครูยิ้มอ่ะบาร์บี้ก็เลยเริ่มถอยจากงานอื่นเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราจะเราจะมุ่งอันนี้
แล้วโฟกัส โฟกัสตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ต้องโฟกัสแล้วทุกครั้งหลังเรียนจบครูก็จะส่งงานให้ทุกครั้งถูกไหมคะครูก็จะส่งให้มีที่ไหนเปิดครูก็จะส่งบอกให้ตลอดใช่ไหมคุณบาร์บี้ก็ส่งตามส่งส่งส่งที่ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ ใช่ ให้ตลอด ใช่ค่ะคือระยะเวลาที่เราเรียนกันนะมันอาจจะนานก่อนหน้านี้แต่ว่าบี้ก็คือเคลียร์ตัวเองด้วยเพื่อที่จะแบบมามุ่งโฟกัสตรงนี้แล้วครูยิ้มก็คือส่งงานให้ตลอด
เนาะ อืม อ่าฮะรู้สึก
บาร์บี้มันเริ่มจริงจังจริงๆก็คือธันวา
ค่ะ ธันวาใช่ไหมอ๋อแล้วคุณบาร์บี้รู้สึกยังไงกับคอร์สของครูที่ครูสอนรู้สึกความรู้สึก
ใช่เริ่มส
ที่ที่ที่ครูสอนคอร์สนี้ไป ได้รับอะไรบ้างได้เรียนรู้อะไรบ้าง ความรู้เพิ่มเติมที่ได้จากการเรียนคอร์สนี้
หนึ่ง คือที่สำคัญที่สุดที่สำคัญที่สุดคือแบบ mindset ที่ดีมากค่ะ
อือหืออือหือ
คืออย่างบาร์บี้อ่ะดูเป็นคนมั่นใจก็จริงแต่ความจริงเราไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นแล้วก็ บางครั้งเราก็รู้สึกกลัวแล้วก็ negative กับบางอย่างกลัวว่าเราจะทำไม่ได้หรือว่าเราสู้คนอื่นไม่ได้หรืออะไรแต่ ทุกครั้งครูยิ้มไม่เคย จะแบบ ทำให้รู้สึกกดดันกับตัวเองหรืออะไรเลยอะครูยิ้มแบบ positive อย่างเดียวโอ๊ยไม่เลยคุณบาร์บี้ทุกอย่างมันดีคุณบาร์บี้คิดแบบนี้ดีกว่า แบบไม่ใช่เราสู้คนอื่นไม่ได้นะเราแบบมีตรงนี้ตรงอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่า เออเราเรามั่นใจในตัวเองเราทำเต็มที่ในแบบของเราดีกว่าอะไรเงี้ยบาร์บี้รู้สึกว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่สำคัญ
อือหือ
ที่แบบพอเรารู้สึกดีกับตัวเองแล้วเราก็เหมือนพร้อมรับทุกอย่างที่ครูยิ้มสอนให้อ่ะ
อือหืออือ
คือบาร์บี้เชื่อว่าต่อให้แบบไม่รู้อะไรมาเลยอ่ะ
ค่ะ
พอเรียนกับครูยิ้มแล้วแบบเข้าใจทุกอย่าง
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
เออด้วยความแบบเหมือน
เข้าใจง่ายใช่ไหมคะครูสอนแล้วเข้าใจเร็วใช่ไหม
เข้าใจง่ายค่ะ เข้าใจง่ายคือยิ้มแบบว่ามันเป็นขั้นมันเป็นตอนทุกอย่างเหมือนกลายเป็นว่าอ่ะขนาดเรายังไม่เคย ถ้าแม้ว่าเรายังไม่เคยแบบเห็นเครื่องจริงที่เราต้องทำงานอะแต่เหมือนแบบครูยิ้มสอนแล้วเรารู้แล้วแบบว่า
เรา เราเหมือนเราไปอยู่บนเครื่องแล้วใช่ไหมเรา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 มีเลยมี
ก่อน เครื่องนะ เออก่อนขึ้นเครื่องนะเราเดินขึ้นบันไดเดี๋ยวเราเปลี่ยนรองเท้าก่อนเครื่องจะไม่ตกคือทุกอย่างครูยิ้มสอนแบบเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนรู้แล้วว่าแบบขึ้นไปบนเครื่องบินแบบตรงไหนยังไงก่อนหลัง
มี detail มากใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
มันก็แบบก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นด้วยในการสมัครงานนะคะ
โอเคทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง เอ่อเล่าให้ครูฟังหน่อยว่าเรา ประสบการณ์การสมัครงานของเรา process เป็นยังไงบ้างเริ่มเริ่มเป็นยังไงเนี่ยเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ใช่ก็ จากที่พอเรียนจบของ full course ของครูยิ้มปุ๊บครูยิ้มก็จะส่งงานให้แบบว่า ทุกงานที่มีบนโลกนะคะ <laughs> ก็จะส่ง
อ่าฮะ
บาร์บี้ก็แบบ อาเรซูเม่เราพร้อมแล้วเพราะครูยิ้มตรวจสอบทำให้อย่างดีทุกอย่าง
ค่ะ
ส่งทุกบริษัทเลย
ค่ะ
แล้วก็แบบแรกๆก็รู้สึก แบบเวลาครูยิ้มส่งงานให้เสร็จครูยิ้มก็จะกลับมาถามทุกครั้งว่าเป็นยังไงบ้างคะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเขินที่จะบอกครูยิ้มว่าแบบกริบเลยค่ะอะไรเงี้ย
ต้องเปิด เพราะว่าอย่างที่บอก
ยังกริบอยู่เลย
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเรียนจบครูก็ไม่ทิ้งเราก็ keep in touch กันตลอดถูกไหมคะเราก็โทรหา
ใช่
ถามกันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะ
ใช่ก็สมัครสมัครไปเรื่อยๆค่ะด้วยความด้วยความเราพร้อมแล้วเราก็รู้สึกว่ามันนานแล้วซึ่งจริงๆก็คือ
ต้องต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้
ผ่านไปแค่ไม่กี่เดือนเองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วครูพูดเสมอว่ายังไงคุณบาร์บี้ครูมองคนไม่ผิดคุณบาร์บี้ทำได้คุณบาร์บี้เป็น แอร์ Private Jet ได้แน่นอน จำคำที่ครูพูดได้ไหมวันนั้นอะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
จำจำได้ป่ะที่วันนั้นครูพูดว่าไม่ต้องกังวลเลยคุณบาร์บี้ทำได้คุณบาร์บี้วันหนึ่งต้องเป็น แอร์ Private Jet ได้แน่นอน ครูพูดจากใจจริงใช่ไหมคะ
เนี่ยสิ่งสิ่งที่สำคัญที่บาร์บี้บอกคือแบบเหมือนครูยิ้มมาเชื่อในตัวนักเรียนทุกคนเสมอ
อือหือ
ไม่ว่าแบบใครจะไม่มั่นใจอะไรยังไงแบบครูยิ้มจะมองเห็นแล้วก็แบบดึงอันนั้นน่ะมาให้กำลังใจเรา
ค่ะทุกคนมีข้อดีครูก็อย่างครูทุกคนไม่ไม่มีใคร perfect หรอกครูพูดเสมอไม่มีใคร perfect จริงๆ ถูกปะคะแต่ว่าเราจะต้องรู้จักดึงเอาจุดเด่นของเราออกมาใช้ให้ให้ให้เป็น และลบจุดด้อยของเรา นี่คือการที่เราจะชนะใจกรรมการการสัมภาษณ์สิ่งเป็นสิ่งสำคัญมากของเอ่อ process ของการได้งานถูกไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ครูยิ้มเนี่ยนะ
แล้วตอนที่
train มาอย่างดี train ให้หนูเตรียมตัวทุกอย่างอย่างดีพร้อมทุกคำสัมภาษณ์แบบ เออทิศทางตอบแนวไหน mindset อืมถ้าลองเปลี่ยนว่าเราคิดแบบนี้ดีไหมอะไรเงี้ย เตรียมทุกอย่างแบบดีมาก สรุปว่าบาร์บี้โชคดี ไม่ได้ผ่านกระบวนการ เอช อาร์ อะไรเลย
แล้วสรุปว่าแล้วสรุปว่าไอ้คำถามที่ที่โดนถามอ่ะ
ก็คือ
เป็นคำถามที่เราเราเตรียมกันมาก่อนถูกไหมคะ
ก็มีทั้งที่เราเตรียมมาด้วยค่ะ
อือหือ
แล้วก็มีแบบที่ไม่ได้เตรียมเลยด้วยอย่างที่ครูยิ้มเคยบอกหนูว่าแบบเอาจริงๆนะคุณบาร์บี้ถ้าโชคดีเขาก็ สบายๆกับเรา แบบ
ก็คือพูดง่ายๆว่าต้อง
ถามค่อนข้างจะเป็นกันเองก็มีอะไรอย่างเงี้ยคือมีทุกแบบ
ก็มีคือมันมีหลากหลาย มันมีหลากหลายใช่ไหมคะอืมครูก็บอกว่าให้ให้ให้รู้จักการเอ่อดูผู้สัมภาษณ์ด้วยว่าเขาเป็นแนวไหน เราจะ approach เขาในแนวไหน เพราะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
พอแบบว่าครูยิ้มค่ะเขาบอกหนูสัมภาษณ์กับ owner เลยค่ะครูยิ้มก็บอกอ้าวเหรอคะอันนี้มันไม่ผ่านแบบกระบวนการ เอช อาร์ หรือทีม recruitment อะไรเลย
แล้วที่สำคัญอ่าแล้วที่สำคัญอยากจะฝากถึงทุกๆคนถึงเพื่อนๆละกันว่าบริษัทที่คุณบาร์บี้ได้เป็นบริษัทที่ base อยู่ที่ยุโรปด้วย อันนี้เป็นอะไรที่ Amazing มากๆ เพราะอะไรรู้ไหม ส่วนใหญ่คนไทยอะค่ะ ถือพาสปอร์ตไทยนะคะ ส่วนใหญ่ที่ครูเห็นเนี่ยก็จะอยู่ทำงานโซนโซนอ่าเอเชียหรือว่าตะวันออกกลางถูกไหมคะ น้อยมากที่จะได้เอ่อทำงานได้งานที่
ค่ะ
base ที่ยุโรป เพราะอะไร เพราะพาสปอร์ตไทยมันมีเรื่องจำกัดในเรื่องของวีซ่าต่างๆเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะเอ่อแต่อย่างที่ครูบอกกับนักเรียนทุกคนบอกบาร์บี้ว่าไม่ว่างานอะไรให้สมัครไปให้หมด
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลใช่ไหมพูดถูกไหม เพราะเราไม่รู้ เราไม่รู้ว่าเรา ซี วี เราอาจจะไปถูกใจกับคนที่กำลังเห็นผู้เห็น ซี วี เราอยู่ อาจจะชอบอะไรสักอย่างในตัวเรา เราบอกไม่ได้เลย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วว่างานนี้เปิดแล้วแบบเฮ้ย base ยุโรปเราไม่สมัคร คุณบาร์บี้จะมีโอกาสนี้ไหม ถูกไหมคะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นให้ส่งไปให้หมด ครูจะบอกเสมอ บางทีเนี่ยแบบเขามี requirement มา เราอาจจะแบบไม่ตรงสักอัน แต่ครูจะเป็นคนที่แบบให้ส่งอ่ะ มันไม่มีอะไรเสียหายอ่ะ ไม่ได้ก็ไม่ได้
ใช่ อันนี้ก็คือแบบครูยิ้มเปลี่ยนความคิดในการสมัครงานมากว่าแบบส่งไปก่อนคุณบาร์บี้เรามีจุดดีอย่างอื่นที่แบบเขาอาจจะชอบหรืออะไรเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็แบบเป็นคนเห็นตรงครูยิ้ม
ถูกไหมคะ อือฮึ อ่า
ส่วนสูงแบบอ่ะเราไม่ถึงอันนี้เราไม่มีเราไม่ใช่ปุ๊บบาก็จะแบบอาเจียมตัวงั้นเราเราไม่ส่งดีกว่าเพราะว่า
อ่า
requirement เราไม่ตรงเราก็แบบ
อืม
ซื่อสัตย์เกินไป ก็แบบว่าตัดอากาศตัดโอกาสตัวเอง
อ่า อ่าฮะตัดโอกาสของตัวเองเลยค่ะ ถูกไหมคะอ๋อเนาะแล้วก็เอ่อทีนี้เป็นไงความรู้สึกตอนนี้คือตื่นเต้นมากๆเลยใช่ไหมครูเชื่อว่าจัดกระเป๋าพร้อมหรือยัง
ก็แบบพยายามทำให้ตัวเองไม่ตื่นเต้นทำให้รู้สึกแบบโอเคเราเรารอรับ information เขาแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยจัดของจัดอะไรว่ามันต้องเป็นยังไงเตรียมตัวให้แบบถูกต้องตรงเผื่อเหลือเผื่อขาดอะไรอย่างเงี้ยนะก็แต่ว่านั่นแหละจริงๆแล้วมันเราก็ตื่นเต้นแหละคุยมเพราะว่า private jet มันก็คนเดียวหรือสองคนบนเครื่องอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ มันเหมือนใช้ skill ทุกอย่างของคนคนหนึ่งเลยอะ
คือข้อแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่างคนที่เคยเป็นแอร์มาก่อนเนี่ยคืออย่างคือเรื่องการทำ catering ถูกไหมคะ เออเราจะต้องทำ catering เอง สายการบินที่เราเคยทำมาเนี่ยสายการบินเขาเป็นคนจัดเรื่องอาหารให้ แต่ของ private jet เนี่ยเราจะต้องทำเองหมดทุกอย่าง เราต้อง manage เองทุกอย่าง pre flight in flight post flight เราต้องทำเองหมดทุกอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
เออนี่คือข้อแตกต่างซึ่ง
ตื่นเต้น
ซึ่งซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆทำให้เราได้
ตื่นเต้นดี ที่แบบได้เรียนกับครูยิ้มได้รู้ก่อนเนาะ
ใช่เราได้เตรียมเตรียมความพร้อมเนาะสมัยก่อนครูเข้าเนี่ยครูโชคร้ายกว่าอีกครูไม่มีใครสอนครูไม่มีใคร
ค่ะ
train เลยอะเนาะอันนี้เราถือว่าเรามีเรามีความรู้แล้วใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็ทีนี้เอ่อเป้าหมายของเราคือยังไงเป้าหมายและอนาคตที่เราตั้งใจ
ค่ะ
ไว้อะค่ะ คือยังไง
จริงๆมันก็เป็นแบบ เป็นสำหรับบาร์มันเหมือนเป็นเป็นก้าวใหญ่
อืม
เลยอะในชีวิตเนาะเพราะ บาร์บาร์ก็มองว่ามันมันเป็นจุดสูงสุดของอาชีพความเป็นลูกเรือแล้วอะ
อืม
แบบเราต้องทำคนเดียวทั้งหมดทุกอย่างบนเครื่องแบบ superwoman แล้วอะไรเงี้ย
มันยังไม่สุดค่ะคุณบาร์บี้ สิ่งที่ครูจะสอนนะคะ การเป็น Air Private Jet ดีจริง แต่แต่ไม่ใช่ที่สุดคุณบาร์บี้สามารถจะต่อยอดไปได้อีกไกลกว่านี้อีก เมื่อไหร่เข้ามาในวงการนี้ ยังไม่จบอยู่แค่นี้จำไว้เลยนะ ชีวิตดีอะไรดีๆจะเข้ามาหาเราในชีวิตเราอีกเยอะแยะมากมาย บอกได้คำเดียวนะคะเนาะทีนี้อยากจะให้คุณบาร์บี้ฝากให้เพื่อนๆให้กำลังใจเพื่อนๆคนที่มีฝันเหมือนเราฝันเดียวกันกับเราคนที่อยากจะติดปีกเอ่อ Air Private Jet อยากจะบินอะไรแบบนี้หน่อยว่ายังไงดีบางคนเขาอาจจะท้อบางคนก็จะรู้สึกว่าเราคงไม่ดีพอเราคงทำไม่ได้หรอกเราคงไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยลองฝากหน่อยนะคะ
อย่ากลัว อันนี้คือสิ่งสำคัญที่แบบ ถ้าเรากลัวเราก็จะไปไม่ถึงมันนะคะ อย่างที่ครูยิ้มบอกว่า พวกเราทุกคนตอนเนี้ยโชคดีแค่ไหน เมื่อก่อน private jet ก็คือ private สมชื่อเลยนะ ไม่มีใครไม่มีทางที่จะแบบได้เรียนรู้งานเกี่ยวกับงานนี้จริงๆ
หายาก
ถ้าไม่ได้แบบ
อืม
ถ้าไม่ได้เข้าไปอยู่ในวงการนะคะ แล้วตอนเนี้ยแบบพอมีคอร์สที่ครูยิ้มทำขึ้นมา มันแบบมันเปิดโอกาสให้คนไทยทุกๆคนเลยอะที่แบบมีความฝัน หรือแบบยังไม่รู้ตัวเองจะไปทางไหน ลองคุยว่าชอบงานนี้ไหม อยากจะแบบเต็มที่ไปให้สุดกับมันไหม คือวันนี้มันมีตัวช่วยแล้วอะเราแค่แบบ ตั้งใจ กับสิ่งที่เราฝัน แล้วก็แบบมันก็จะนำพาไปอะให้ประสบความสำเร็จหรือแบบ เอาจริงสำหรับแค่แบบอย่างที่บอกครูยิ้มว่าแบบแค่ได้เรียกสัมภาษณ์อะ
ก็ดีใจเลย
ก็รู้สึกแบบดีใจมากแล้วว่าเหมือนแบบเราก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแบบ
แล้วนี่แล้วนี่คือเรากำลังจะ
ของสายอาชีพนี้เราอะ
แล้วนี่เรากำลังจะเดินทางไปทำงานจริงๆบนเครื่อง
ใช่
private jet
ไอสิ่งที่เราคิดว่าแบบเรารอมานานคือแบบงงมากเพราะตอนนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
คือ เราบอกเลยว่าเวลาอะไรจะเกิดมันก็เกิด ใช่ไหมคะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
แล้วและและและครั้งที่แล้วเนี่ยที่ที่เอ่อ เขาเรียกแล้วแล้ว owner เปลี่ยนเนี่ยคุณบาร์บี้ก็หน่อยหรือเปล่าแล้วครูก็มีการบอกแล้วพอตอนหลังคุณบาร์บี้บอกว่าที่ครูพูดคือยังไงนะเป็นแบบที่แบบอะไรนะ
คือด้วยความที่ครูยิ้มเนี่ยให้เราเตรียมตัวมาตั้งแต่สมัยตอนเรียนแล้วว่าแบบทุกอย่างมันจะแบบ unpredictable นะแล้วเปลี่ยนตลอด flexible นะอะไรเงี้ย ตอนที่ เขาบอกบาว่าเดี๋ยวขอให้บินไปทำ test flight ดูเนาะอะไรเงี้ยเราก็แบบโอ้ดีใจบอกครูยิ้มตลอดครูยิ้มก็คือแบบโอเคเดี๋ยวนัดแบบ final คุยกันเตรียมตัว แล้วก็ก่อนวันที่จะแบบได้เตรียมตัวกับครูยิ้มก็อยู่ดีเขาก็อีเมลมาบอกว่าขอเลื่อน การ test flight ไปก่อน
เราไม่ได้บอก
ด้วยความที่เราเตรียมตัวมาเยอะกับครูยิ้ม
ไม่ได้บอก อ่าแล้วไม่ได้แล้วแล้วเราไม่ได้บอกวันด้วยใช่ไหมอ่า
ไม่ได้บอกอะไรเลยก็ก็ยังนั่งหัวเราะอยู่ว่าโอเคเข้าใจที่ครูยิ้มบอกนะว่า
เห็นแล้วล่ะเห็นไลน์เห็นไลน์ส่งมาหาครูแล้วฮ่าฮ่าฮ่าขำเลย
ว่าแบบแต่นั่งขำจริงๆครูยิ้มพออ่านเมลแล้วก็แบบนั่งขำว่าแบบโอเคเข้าใจที่ครูยิ้มบอกแล้วว่าแบบทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอด
เออ อ่าฮะ
ก็ทำใจให้ดีไว้แต่ครูยิ้มก็คือเป็นห่วงแบบรีบโทรมาหาเลยว่าคุณบาร์บี้นอยหรือเปล่าคุณบาร์บี้ fail ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆตอนนั้นไม่รู้สึก fail นะครูยิ้ม
อ๋อเหรอโอเคดีดีมากเลย
ไม่ไม่ได้รู้สึก fail แบบเฮ้ยอะไรแต่ก็รู้สึกว่าเออหัวเราะตลกกับชีวิตว่าแบบ
เออ
อีกนิดเดียวเราได้ไปแล้วเนาะโอเคไม่เป็นไรก็
แสดงว่าตอนนั้นอ่ะแสดงว่าตอนนั้นคิดว่าเราคงไม่ได้งานแล้วอะใช่ปะคิดว่าเขาคงแบบปฏิเสธเราแบบ แบบนุ่มนวล อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
คือตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรเลยเหมือนก็คิดว่าโอเคอาเลื่อนเป็นอย่างที่ครูยิ้มบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของเครื่องบินเนี่ยบางทีเขาเปลี่ยนใจง่ายนะอย่าแบบว่าไปรู้สึกแย่อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเป็นเรื่องปก เป็นเรื่องปกติเลยเป็น nature ของ วี ไอ พี เลยเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่ง you แบบ last minute you แบบ on board แล้วอะ you เตรียมที่จะ boarding ผู้โดยสารแล้วอะ flight cancel ซะงั้น
<laughs>
เกิดทำเตรียมใจไว้เลยนะคะอันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆเลยเพราะ วี ไอ พี เขาเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา อย่างอย่างอืม
อืมก็ ก็ก็เลยแบบว่าโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราจะได้มีเวลาเตรียมตัว ให้มากขึ้น
คือติ๊ก
เหมือนก็
พูดคิดบวกอีกใช่ไหมคะอย่างที่ครูบอก
เออแบบเป็นอ่ะเป็นประสบการณ์อย่างน้อยแบบอีกนิดนึงได้ขึ้นไฟแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วครูก็บอกแล้วครูก็บอกแล้วครูก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องคิดในในในแง่ลบว่าเขาจะไม่เลือกเรา
เราก็โอเค
มันมีหลายเหตุผลมากเลย นะคะ owner อยู่ที่ประเทศนี้เป็นประเทศที่แบบอืมค่อนข้างมีชื่อเสียงในการไปเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไปเมืองเนี้ยไม่ไปกันแค่วันสองวันหรอกเขาไปกันเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเป็นเดือน เขาไปปาร์ตี้กันไปอะไรกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาจะ บางบริษัทการที่เขาจะเก็บลูกเรือไว้อะค่าใช้จ่ายมัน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 ไม่คุ้มเขาส่งลูกเรือกลับบ้านอย่างที่ครูอธิบายไปให้หมดนะคะครูจะบอกเหตุผลทุกสิ่งอย่างแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆถูกไหม
จริงค่ะก็เราก็เหมือนเราก็ได้เตรียมใจไว้แล้วด้วยก็เลยแบบเออโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีเวลาเตรียมตัวให้กำลังใจตัวเองว่าเออเราก็มีเวลาเตรียมตัวแล้วก็ศึกษาอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเวลาพอเขาเรียกปุ๊บเราก็พร้อม
อ่าฮะ
อ่ะเราก็ไปทำวัคซีนพาสปอร์ตเราก็ไปเตรียมตัวอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ดีๆก็ เรียกไปเลย
นะเห็นไหมอะไรก็เพราะฉะนั้นความพร้อมสำคัญถูกไหมคะ
ทีนี้ก็คือเรียก
ความพร้อม
ใช่ค่ะ
นะเวลาโอกาสมาถ้าเราไม่พร้อมครูพูดเสมอมันก็มันก็ไม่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 โอเค
อืมเตรียมเสมอเตรียมตัวเองให้พร้อมแล้วก็
พร้อมเสมอทุก
พอโอกาสมาเราพร้อมเลย
เราเราเราคว้ามันได้ตลอดเวลาเนาะทีนี้ก็ สู้ๆใช่ไหมคะบอกเพื่อนๆทุกคนอื่นให้สู้ต่อไปเนาะ
อย่ากลัวนะคะแล้วก็อย่าท้อด้วยเพราะแบบ
คือถ้า ตั้งใจแล้วเรามุ่งมั่นอ่ะ มันมันโอกาสมันมี ทางที่จะประสบความสำเร็จแน่นอนอยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้หรอกถ้าเราตั้งใจ จริงกับมันถูกไหมคะเราโฟกัสกับมันเอาเอามันสักตั้งหนึ่งนะ ถูกปะคะ
เต็มที่กับมัน
เต็มที่กับมันถูกต้องเนาะแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็สักวันมันก็แบบจะเป็นวันของเราจริง
เนาะแล้วอย่างที่ครูบอกว่าเอ่อได้งานแล้วครูก็ไม่ทิ้งโทรหาครูได้เลยนะคะว่าแบบครูยิงจะเอา catering ที่ไหนจะไปเอา catering จากที่ไหนดีประเทศนี้หนูอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยครูจะช่วยได้เพราะ วี ไอ พี เนี่ยเอ่อ preference การทานอาหารความชอบก็จะต่างกัน อาหารเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าเราเลือกสรรอาหารที่แบบอร่อยเขาก็ happy บน flight อยู่แล้วเนาะโอกาสได้ทิปก็สูงใช่ไหม
ๆ
ทำ private jet โอกาสได้ทิปมีเยอะเนาะทำสายการบินพาณิชย์ไม่ต้องหวังทิปเลยไม่มีทางไม่มีใครให้เราด้วยถูกไหมคะ
<laughs> ก็ ก็มีคนให้แต่ว่าเราก็จะไม่กล้ารับนะคะพอ
รับไม่ได้เพราะว่าส่วนใหญ่สายการบินมันมีเออเขาเรียกอะไรเป็นกฎถูกไหมคะเป็นกฎว่าห้ามรับใช่ไหมอืม เนาะเออครูดีใจมากๆเลยแล้วก็แบบ proud ในตัวคุณบาร์บี้มากๆเลย จริงๆนะคะ
เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะรอแบบว่าเซ็นสัญญากับเขาแล้วเราแล้วก็จะแบบบอกครูยิ้มเป็นคนแรก
นะคะและและ
แต่ว่าตอนนี้เขาก็มีส่งอีเมลมาเพิ่มเติมแล้วว่าแบบ
ค่ะ ว่าให้
ไปที่เบสเขา
ให้ไปที่ base เขาเชื่อเถอะว่าถ้าเกิดเขาเรียกให้ให้ให้ไปทำ trial flight เนี่ย เอ่อที่ครูเคยบอกคุณบาร์บี้ไปอะค่ะว่า เราได้เราก้าวขาเข้าไปในบริษัทนั้นแล้วแหละ เพียงแต่เขาขอไปดู ตัวจริงของเราไปดู เราการทำงานจริงๆของเราบนเครื่องแค่นั้นแหละถ้าเราไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดพลาดจริงๆหนักหนา เราได้งานนี้แน่นอน เชื่อครูนะคะ
ได้ค่ะก็ขอบคุณครูยิ้มมากๆที่แบบ
<chuckles> ค่ะ ยินดี
ผลักดันแล้วก็สนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดจนแบบจนได้มาถึงจุดนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนแบบอย่าลังเลถ้าแบบพร้อมที่จะเต็มที่กับมันก็ลงเรียน
ยินดี
full course กับครูยิ้มเลยรับรองว่าไม่มีคำว่าผิดหวังต่อให้แบบอ่ะเราอาจจะไม่ได้ลงเอยกับตรงนี้แต่เราก็จะมีประสบการณ์แล้วก็มี mindset แล้วก็มีระบบความคิดอะไรดีๆอีกเยอะแยะเลยอะที่แบบจะทำให้แบบก้าวต่อไปให้แบบประสบความสำเร็จในความฝัน
ต่อยอดในเรื่องอื่นๆได้อีก เอาไป apply ในชีวิตประจำวันได้อีก ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมโอเคนะคะ ก็ครูขออวยพรนะให้ทุกอย่าง smooth เดินทางปลอดภัย แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะคะเอาข่าวข่าวดีมาบอกครู แล้วก็มีอะไรไม่ต้องกังวล
ได้
มีอะไรโทรหาครูเทคครูไลน์ได้ตลอดเวลานะคะเนาะ
ได้ค่ะ
นะคะนะโอเค ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะคุณบาร์บี้ แล้วยังไงเดี๋ยวเรา keep in touch กันอีกทีนึงเนาะค่ะแชร์
ขอบคุณค่ะ
ค่ะได้งานนะ สวัสดีค่ะ